แนะนำตัวทางบ้านนิดนึง
ปฎักเหล็ก ซินบีมวยไทยครับ
ปฎักเหล็ก วันนี้ชนะ ฝรั่ง อับดุลลาเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง วันนี้เป็นไงบ้าง
อืดๆไปหน่อยครับ
อืดไปหน่อยเพราะอะไร
ต่อย น้ำหนักร้อยสี่เจ็ดด้วยครับกลางคืน
อ๋อน้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักปกติชกน้ำหนักเท่าไหร่
ก่อนหน้านี้ต่อยร้อยสี่สาม
สี่สามวันนี้ล่ะ
ร้อยสี่เจ็ด
อ๋อขึ้นไปเบียดหนึ่งเลยนะ ชนะกี่ครั้งแล้วนี่
สามไฟต์ครับสามไฟต์
สามไฟต์ติดแล้วเหรอ โอ้โหเป้าเป้าหมายยังไง
ก็ อยาก ชิงแชมป์ช่องสามครับ
ชิงแชมป์พิกัดเท่าไหร่ เอาพิกัดเท่าไหร่
ต้องดูอีกทีครับ
เหรอพิกัดเท่าไหร่ที่ที่ชกดีที่สุด
ถ้ากลางวันก็ถ้าน้ำหนักนี้ก็ได้ครับ
อ๋อกลางวันนะกลางวันน้ำหนักนี้นะร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยสี่เจ็ดร้อยสี่ห้าร้อย
ร้อยสี่สิบเจ็ดวันนี้อาชีพเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นครับ
สองหมื่นบาทจากใครครับ
จากพี่เอกปัตตานี
อาพี่เอกบอกจะนี้ให้เนาะเอาล่ะครับผมวันนี้ ชนะแล้ว อยากจะบอกทางบ้านว่าไงอายุเท่าไหร่นะ
อายุยี่สิบหกปี
จังหวัดไหน
สงขลาครับ
อ่ะบอกพี่น้องชาวสงขลาหน่อยน้องเอา
วันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ว่าช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ครับ
อ่าโอเคครับยินดีด้วยนะยินดีด้วย